พระพุทธรูปโบราณที่เงียบสงบมาเป็นร้อยปี แตกออกกลางวิหาร แต่สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่แค่เศษหินหรือทองคำ ตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบ ไม่มีใครเตรียมใจรับกับสิ่งที่พวกเขาพบได้ เสียงกระซิบจากเงามืด ดวงตานับร้อยจ้องมองจากกำแพง และความจริงที่ถูกฝังไว้กับเลือดในอดีตกำลังจะถูกเปิดเผยอีกครั้ง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณไม่กล้ามองพระพุทธรูปเดิมอีกต่อไป พระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่กลางวัดร้างในจังหวัดลำพูน อายุขององค์พระน่าจะมากกว่าร้อยปี สีทองลอกล่อนเผยให้เห็นเนื้อปูนขาวด้านใน เช้าตรู่วันหนึ่งพระอาจารย์ธงชัยเดินมาพร้อมกับตำรวจท้องที่ พวกเขาได้รับแจ้งว่ามีคนแอบขุดใต้ฐานพระ พื้นดินรอบองค์พระแตกร้าวเป็นรอยลึก เสียงแกรกเบาๆดังขึ้นใต้ฝ่าเท้าของตำรวจนายหนึ่ง เขาก้มลงดูแล้วสัมผัสได้ถึงลมเย็นที่พัดออกจากรอยแตกนั้น พระอาจารย์ยกไฟฉายขึ้นส่องเข้าไป ภายในนั้นมืดสนิทราวกับเป็นช่องว่างที่ไม่มีที่สิ้นสุด กลิ่นเหม็นเปรี้ยวโชยออกมาแต่จมูกทุกคน คล้ายกลิ่นของเนื้อเน่าหรือซากอะไรบางอย่าง ตำรวจนายหนึ่งเกื้อมมือไปแตะองค์พระ จู่ๆส่วนศีรษะของพระพุทธรูปก็หล่นลงมา เสียงปูนแตกร้าวดังก้องในความเงียบ เศษฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว สิ่งที่อยู่ภายในทำให้ทุกคนถอยหลังแทบไม่ทัน ไม่ใช่พระธาตุหรือวัตถุมงคลดังที่คาดไว้ แต่กลับเป็นหัวกะโหลกมนุษย์ ยังคงมีเศษผ้าห่มสีกรักพันอยู่รอบคอ ตาของตำรวจเบิกกว้าง มือสั่นเทาเขาสูดลมหายใจลึก แสงไฟฉายสะท้อนกับฟันที่ยังติดอยู่บนขากรรไกร และแล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากภายในองค์พระ คล้ายเสียงกระซิบแผ่วเบา ฟังไม่ได้สับแต่ก้องสะท้อนในหูทุกคน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านร่าง พระอาจารย์ยกมือขึ้นท่องมนต์ แต่เสียงนั้นยิ่งดังขึ้น เหมือนคำสาปที่หลุดออกมาพร้อมกับการแตกขององค์พระ ตำรวจอีกคนหนึ่งหันกลับจะวิ่งหนี แต่ขากลับหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยบางสิ่งใต้ดิน พวกเขามองหน้ากัน และรู้ทันทีว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากความมืด แสงไฟฉายเริ่มกระพริบ เหมือนมีมือมองไม่เห็นกำลังบีบมันไว้ เสียงฝีเท้าดังอยู่รอบ ฮ่าฮ่า แต่ไม่เห็นใคร กลิ่นคาวเลือดเริ่มแรงขึ้น ตำรวจนายหนึ่งอาเจียนออกมา ร่างกายเริ่มหนาวเย็นจนสั่นสะท้าน เขาพยายามโทรขอสนับสนุน แต่ไม่มีสัญญาณ หน้าจอโทรศัพท์ดับไปเอง ในความเงียบงันเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากภายในพระพุทธรูป ไม่ใช่เสียงของคนแก่หรือชาย แต่เป็นเสียงของเด็ก เสียงนั้นสั่นเครือเหมือนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด หนาว หนาวเหลือเกิน เสียงแผ่วราวลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน พระอาจารย์หลับตาแน่น ท่องคาถาด้วยเสียงสั่นเครือ เงาร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากภายใน ไม่ชัดเจนว่าเป็นคนหรือวิญญาณ แต่ดวงตาสองข้างแดงฉาน เต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ มือทั้งสองข้างเหยียดตรง เหมือนจะคว้าอะไรบางอย่างกลับมา ตำรวจนายหนึ่งหยิบพระเครื่องขึ้นมาถือแน่น แต่พระกลับร้อนจนต้องปล่อยหล่น พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่น เศษปูนแตกร่วงหล่นลงเป็นชั้น ฮ่าฮ่า พระอาจารย์ชี้ไปยังลานวัด ออกไปให้หมด อย่าอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีใครขยับ ราวกับขาถูกตรึงด้วยพลังที่มองไม่เห็น เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นจากในพระพุทธรูป ไม่ใช่เสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้เลยแม้แต่น้อย เสียงนั้นดังก้องไปทั่ววิหารร้าง สะท้อนกระทบกำแพงเหมือนเสียงจากนรก ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไป ตำรวจคนหนึ่งล้มลงกับพื้น หน้าเขาซีดเผือดดวงตาเบิกกว้าง เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก มีบางอย่างจับคอเขาไว้แม้ไม่มีใครมองเห็น พระอาจารย์รีบเดินเข้ามา มือหนึ่งถือสายสิญจน์อีกมือถือขันน้ำมนต์ เขาสาดน้ำมนต์เข้าไปที่องค์พระ เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่น เหมือนมีวิญญาณหลายตนกำลังดิ้นรน ภาพเงาในความมืดเริ่มกระตุกชักดิ้นชักงอ แล้วแยกออกเป็นหลายร่าง แต่ละร่างมีใบหน้าแตกต่างกัน มีเด็กมีหญิงสาวมีชายชรา ทุกใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เหมือนพวกเขาเคยถูกขังอยู่ภายในองค์พระมานานหลายปี เสียงกระซิบเริ่มดังอีกครั้ง เรายังไม่ไป พวกเขายังอยู่ พระอาจารย์นิ่ง น้ำตาคลอเบ้า เขารู้แล้วว่าองค์พระนี้ไม่เคยเป็นเพียงแค่ที่ประดิษฐาน แต่มันคือที่กักขัง กับดักของบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปล่อยออกมา บางสิ่งที่ถูกผนึกไว้ด้วยเวทโบราณ แต่ตอนนี้ ผนึกนั้นถูกทำลาย เงาร่างหนึ่งหันมาจ้องเขม็ง ตาแดงฉานสบกับพระอาจารย์ตรง ฮ่าฮ่า แล้วพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ เจ้าคือผู้สืบทอด เจ้าปล่อยเราออกมาเอง เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนเหมือนทะลุเข้ามาในกระดูก พระอาจารย์สะดุ้งใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนนอกจะแตก เขาพยายามตั้งสติแต่ขาทั้งสองข้างกลับไร้แรง เงานั้นลอยเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวไม่มีเสียงแต่พื้นสั่นสะเทือนตาม ตำรวจที่ยังยืนอยู่เริ่มถอยกรูดไปด้านหลัง ปากสั่นระริกใบหน้าไร้สีเลือด พวกเขาเห็นแล้วว่าตอนนี้ ไม่มีสิ่งใดสามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ด้วยเหตุผล พระอาจารย์รวบรวมพลังใจ ยกมือขึ้นกลางอก เปล่งเสียงบทสวดด้วยความแน่วแน่ นะโมตัสสะภะคะวะโต ทันใดนั้นเงาทั้งหมดหยุดนิ่ง เหมือนถูกตรึงไว้กลางอากาศ แต่ดวงตาแดงก่ำยังจับต้องเขาไม่วาง เสียงหัวเราะนั้นกลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงนับสิบนับร้อย ดังก้องประสานกันอย่างโกลาหล กลายเป็นเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนทุกอนู ฝุ่นผงในวิหารพวยพุ่งพุ่ง กระจกเก่าบานหนึ่งแตกร้าว เงาสะท้อนในกระจกแสดงภาพบางอย่าง ภาพของพระอาจารย์ในอดีต ในชุดเก่าโบราณมือเปื้อนเลือด ยืนอยู่หน้าองค์พระที่เพิ่งถูกสร้าง ใบหน้าของเขานิ่งสงบ แต่ในแววตามีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว พระอาจารย์เบิกตากว้าง หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ เขาค่อยๆถอยหลังมองภาพสะท้อนนั้นด้วยความตกตะลึง นั่น ไม่ใช่เรา หรือว่า เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง กระซิบชัดเจนขึ้น เจ้าคือคนเริ่ม เจ้าคือคนจบ คำพูดนั้นดังกระแทกเข้าหัวใจ พระอาจารย์หายใจติดขัด ภาพในกระจกยังคงฉายซ้ำ ราวกับเตือนความจำที่ถูกฝังลึก ตำรวจคนหนึ่งเอื้อมมือมาจับแขนพระอาจารย์ เสียงของเขาสั่นเครือ หลวงพ่อ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ แต่พระอาจารย์ไม่ตอบ เขาจ้องมองเงานั้น จ้องลึกเข้าไปในดวงตาแดงฉานที่ลอยอยู่กลางอากาศ ในห้วงความคิด ภาพอดีตเริ่มหวนกลับมา เสียงร่ำไห้ของชาวบ้าน เสียงวิงวอนขอชีวิต เสียงสวดมนต์ที่กลบเกลื่อนเสียงกรีดร้อง ทั้งหมดประดังเข้ามาในความทรงจำ พระอาจารย์ทรุดลงคุกเข่ากับพื้น มือสั่นเทาประสานไว้แน่น น้ำตาไหลเงียบๆอาบสองแก้ม เขารู้แล้วว่าเขาไม่ใช่เพียงพระที่มาอยู่ที่นี่โดยบังเอิญ เขาเคยเป็นบางสิ่งมากกว่านั้น บางสิ่งที่ผนึกพลังมืดไว้ในองค์พระด้วยเลือดและบาป และวันนี้ ทุกอย่างกลับมา เพื่อชำระ เงาแดงค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ยื่นมือซีดขาวออกมา นิ้วเรียวยาวแตะหน้าผากของพระอาจารย์ ในพริบตาเดียว สายตาของพระอาจารย์พลันเปลี่ยนไป กลายเป็นว่างเปล่า เงานั้นกระซิบอีกครั้ง คืนทุกสิ่งมาให้เรา ตอนนี้ สิ้นเสียงกระซิบ ลมหายใจของพระอาจารย์สะดุด ร่างทั้งร่างสั่นไหวเหมือนกำลังต้านทานบางสิ่งที่มองไม่เห็น ใบหน้าของท่านบิดเบี้ยวจากความเจ็บปวด เหมือนจิตวิญญาณกำลังถูกฉีกออกจากร่าง เสียงพระสวดขาดช่วงกลางประโยค ปากอ้าค้างดวงตาแดงก่ำ แล้วจู่ๆก็เงียบสนิท ทุกคนในวิหารหยุดนิ่ง แม้แต่เงามืดเหล่านั้นก็ชะงัก ราวกับกำลังรอฟังบางสิ่ง ร่างของพระอาจารย์ค่อยๆลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ท่าทางไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตาที่เคยเปี่ยมเมตตา บัดนี้แข็งกร้าวและว่างเปล่า มุมปากกระตุกยิ้มแปลกประหลาด เสียงแหบต่ำเล็ดลอดจากลำคอ พวกเจ้า มาช้าไปแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่ของพระอาจารย์ แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่ในร่างของเขา ตำรวจทั้งสองคนถอยหลังทันที หนึ่งในนั้นควักปืนขึ้น มือสั่นแต่ยังพยายามเล็ง อย่าเข้ามา ท่านไม่ใช่หลวงพ่ออีกแล้ว แต่ร่างนั้นกลับหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ไฟในวิหารดับพรึบลงในพริบตา มืดสนิทไม่มีแสงเหลือ ความเงียบโรยตัวลงอย่างกระทันหัน เหมือนโลกหยุดหายใจ แล้วเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้น เย็นเยียบต่ำลึก มาจากร่างของพระอาจารย์ และสะท้อนจากเงาในมุมมืด การจองจำสิ้นสุดลงแล้ว เสียงนั้นลึกจนสะเทือนเข้าไปในกระดูก ทุกคำพูดเหมือนคำพิพากษา พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง ฝุ่นจากเพดานตกลงมาเป็นสาย เงามืดจากผนังวิหารเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนกำลังคลานไหลลงจากฝาผนัง รวมตัวกันรอบร่างของพระอาจารย์ ม้วนตัวเป็นเกลียวดำที่ดูมีชีวิต ตำรวจทั้งสองคนพยายามหนี แต่ประตูวิหารปิดสนิท พวกเขาทุบกระแทกด้วยความสิ้นหวัง แต่ไม่แม้แต่เสียงจะเล็ดลอดออกไปได้ ร่างของพระอาจารย์ลอยขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เงาดำพันรอบร่างเหมือนเถาวัลย์ปีศาจ เสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบจากภายใน ใบหน้าของท่านบิดเบี้ยวเป็นรูปอื่น ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นบางสิ่งที่เก่าแก่ บางสิ่งที่ถูกลืมจากโลกนี้ไปนานแล้ว และกำลังกลับมา เงาดำแผ่ออกไปทุกทิศ พื้นหินแตกเป็นเสียง ลายยันเก่าโบราณบนผนังเริ่มส่องแสง ราวกับกำลังต่อต้านพลังมืดนั้น แต่ก็เริ่มซีดจางลงทีละน้อย เสียงหัวเราะต่ำลึกดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มาจากทุกมุมของวิหาร ไม่มีใครหยุดมันได้อีกแล้ว เสียงนั้นดังก้องเหมือนฟ้าร้องในอุโมงค์ใต้ดิน ตำรวจทั้งสองยืนตัวแข็ง มือที่จับปืนสั่นจนลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ กระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างพระอาจารย์ แต่กลับหยุดอยู่กลางอากาศ เหมือนกระแทกเข้ากำแพงที่มองไม่เห็น แล้วตกลงพื้นด้วยเสียงเบา ฮ่าฮ่า เงาดำรอบร่างพระอาจารย์แผ่กว้างออก แต่ผนังวิหาร ภาพวาดโบราณเริ่มร่วงหล่น สีลอกเป็นแผ่นเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใต้ ดวงตาจำนวนมากถูกวาดซ้อนกันเป็นชั้น ฮ่าฮ่า พวกมันขยับได้ กระพริบช้าๆราวกับตื่นจากการหลับไหล ตำรวจนายหนึ่งร้องลั่น มันเห็นเรา ทุกดวงตานั่น มันกำลังจ้องเราอยู่ อุณหภูมิในวิหารลดลง ลมหายใจกลายเป็นไอ ความรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำทั้งที่ยืนอยู่บนพื้นแข็ง แรงกดดันมหาศาลทับถมบนอก พระอาจารย์ หรือสิ่งที่เคยเป็นพระอาจารย์ ยื่นแขนออกไป นิ้วยาวเหยียดชี้ไปยังตำรวจนายหนึ่ง เจ้าจะเป็นภาชนะต่อไป ร่างของตำรวจสั่นกระตุก ดวงตาเบิกกว้าง มือขยุ้มอกตัวเองแน่น ร้องลั่นอย่างเจ็บปวด บางสิ่งกำลังพยายามแทรกเข้าไปในร่างของเขา เหมือนหมึกดำไหลเข้าตามรูขุมขน อีกนายพยายามลากเพื่อนออกมา แต่กลับรู้สึกเหมือนดึงอะไรที่ถูกตรึงด้วยโซ่เหล็ก แสงสุดท้ายที่ลอดเข้ามาจากรอยร้าวบนเพดาน ค่อยๆถูกความมืดกลืนกิน เสียงหัวใจของทุกคนดังชัดเจนในหู แล้วมันก็เงียบลงอีกครั้ง ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว เสียงหัวใจหยุดลงชั่วขณะ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ร่างของตำรวจที่ถูกชี้นิ้วถึงทรุดลงกับพื้น ดวงตาขาวโพลน ปากอ้ากว้างร้องเงียบ ฮ่าฮ่า จากคอของเขา ไอควันดำพวยพุ่งออกมา บิดตัวเป็นรูปร่างประหลาด มีแขนมีขาแต่ไร้หน้า ร่างนั้นลอยขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เข้าไปรวมกับเงาดำรอบพระอาจารย์ ราวกับถูกรับกลับสู่องค์ประกอบของมัน ตำรวจอีกนายมองภาพนั้นด้วยความสยองสุดขีด เขาไม่รู้ว่าควรสวดมนต์ วิ่งหนีหรือร้องไห้ มือยังจับเพื่อนที่แน่นิ่งไว้ แต่ในใจเริ่มรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรเผชิญ พระอาจารย์ผู้เคยเมตตา บัดนี้กลายเป็นร่างทรงของบางสิ่ง ดวงตาของท่านเรืองแสงสีแดงส้ม คล้ายถ่านไฟที่คุกรุ่นในเตาอบนรก เงามืดยังคงหมุนวนไม่หยุด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนมาจากพื้นดิน จากผนังจากเพดาน จากทุกด้านที่ไม่มีผู้คน มันเพิ่งเริ่มต้น คำสาปจะไม่หยุด จนกว่าผู้สร้างจะชดใช้ เลือดแรก ต้องหลั่งอีกครั้ง ตำรวจที่ยังรอดชีวิตได้แต่ยืนตัวแข็ง เขารู้สึกถึงบางอย่างไหลผ่านใต้พื้น เหมือนมีเส้นเลือดซ่อนอยู่ใต้แผ่นหิน มันเต้นตุบ จุบ ตามจังหวะหัวใจที่ไม่ใช่ของเขา เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า กลายเป็นเสียงแหลมซ้อนทับกันหลายร้อยเสียง ดังจนรู้สึกเหมือนหูจะฉีก เขาปิดหูแน่นแต่เสียงยังทะลุเข้ามาในหัว เลือดเริ่มไหลออกจากจมูก เขาทรุดตัวลง ลมหายใจหอบทีหัวใจเต้นแรงเกินควบคุม มือควานหาของในกระเป๋า เขาหยิบเอาสร้อยพระเก่าที่แม่เคยให้ มือสั่นเทายกขึ้นแนบอก เสียงสวดมนต์เลือนรางผุดขึ้นในใจ เขาเริ่มท่องมันออกมา นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงเขาแหบแห้งแต่จริงจัง แสงจางๆเริ่มส่องออกจากพระเครื่อง เหมือนแสงจากปลายอุโมงค์ในความมืด เงาดำรอบร่างพระอาจารย์หยุดไหว หันมามองเขาพร้อมกันทั้งหมด เสียงคำรามต่ำดังลั่น เต้า กล้าเรียกมันกลับมา พื้นเริ่มสั่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างจากก่อนหน้า ผนังด้านหนึ่งของวิหารเริ่มแตกร้าว ลำแสงสีทองเส้นหนึ่งทะลุเข้ามา เงามืดส่งเสียงกรีดร้อง ดวงตานับร้อยบิดเบี้ยว มือเงาดำยื่นไปปิดแสงนั้น แต่แสงกลับเผาไหม้พวกมันเป็นควัน ตำรวจยังคงสวด แม้เสียงจะสั่น แม้ร่างจะอ่อนแรง แต่บางสิ่งในใจเขากำลังตื่นขึ้น แสงทองที่ลอดเข้ามานั้นค่อยๆแผ่ขยาย มันอบอุ่น ละมุน แต่ทรงพลังอย่างประหลาด ราวกับเป็นแสงแห่งการปลดปล่อย เสียงกรีดร้องของเงามืดเริ่มแผ่วเบา ทีละตนทีละเงา พวกมันสลายไปเหมือนเถ้าธุลีในสายลม ดวงตาบนผนังค่อยๆปิดลง พระอาจารย์ที่ลอยอยู่กลางวิหาร เงาดำพันรอบกายเริ่มหลุดลอก ร่างท่านค่อยๆร่วงลงสู่พื้น แสงสีทองห่อหุ้มร่างนั้นไว้อย่างอ่อนโยน ตำรวจคนสุดท้ายคุกเข่าลง ยังคงสวดบทสุดท้ายด้วยเสียงสั่นเครือ สวากขาโตภควตา ธัมโม น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เมื่อบทสวดจบลง แสงทองก็หรี่ลงช้า ฮ่าฮ่า บรรยากาศในวิหารสงบ ความมืดหายไปเหลือเพียงแสงแดดยามเช้า เสียงนกตัวหนึ่งร้องเจ้ยแจ้วนอกหน้าต่าง ประตูวิหารเปิดออกเอง สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามา กลิ่นหอมของดอกไม้จากนอกกำแพงแต่จมูก ร่างของพระอาจารย์นอนสงบอยู่กลางวิหาร ใบหน้าท่านกลับมาเป็นเหมือนเดิม สงบเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความเมตตา เหมือนไม่เคยมีปีศาจใดสิงสู่ ตำรวจเดินออกจากวิหาร ฝีเท้าอ่อนแรงแต่หัวใจกลับเบาสบาย เขาหันกลับไปมองอีกครั้ง แสงอาทิตย์สะท้อนบนองค์พระพุทธรูปที่แตก ในรอยร้าวนั้นไม่มีเงามืดหลงเหลือ มีเพียงแสงเรืองรองเล็ก ฮ่าฮ่า คล้ายรอยยิ้มของใครบางคนที่ถูกปลดปล่อย อย่างเงียบงัน เรื่องราวของคืนวันนั้น ไม่เคยถูกรายงานในเอกสารทางการ ไม่มีข่าวไม่มีบันทึก มีเพียงผู้รอดชีวิตหนึ่งคน ที่ยังคงสวดมนต์ทุกเช้า เงียบ ฮ่าฮ่า ใต้แสงแดดอ่อน หน้าวิหารร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย